จะปีใหม่แล้วเนี่ย เครียดมากตอนเนี้ย คือแบบว่ามันมีวิธีแก้เคล็ดแก้อะไรไหมพี่หมอคือแบบ
อืม
ช่วงนี้ทำอะไรไม่เลิศเลย
สามใบนี้ที่ขึ้นมานะคะ ที่เห็นตรงหน้านะ ต้องบอกเลยว่าเขาเฮงแล้วก็เลิศจริงๆนะคะ ช่วงนับจากนี้ไปนะ จะเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ
ย้ำผู้ชมนะขาขึ้นไม่ได้ขึ้นมาก่ายหน้าผากนะพี่หมอนะ ต่อได้เลยค่ะพี่หมอลองดู detail กันดีกว่า
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่รายการดูดวง Dday เรากลับมาแล้วค่ะในวันพฤหัสบดีดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวไปติดตามดูกันค่ะ โอ้ย
น้องมายเป็นอะไรอ่ะ ทำไมดูสังกะตายดูเซ็งซะเหลือเกิน
ดาวเสาร์เข้าดาวไหนออกไม่รู้ ช่วงนี้ทำอะไรไม่เลิศเลย
อืม อืม
จะปีใหม่แล้วเนี่ย เครียดมากตอนเนี้ย คือแบบว่ามันมีวิธีแก้เคล็ดแก้อะไรไหมพี่หมอคือแบบเข้าใจว่ามันจะเริ่มปีใหม่แล้ว แต่ปีนี้มันผ่านไปไม่ได้แน่เลยอะ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาเช็คพลังงานกันดีไหมคะ เนาะ มาดูซิว่าจะมีเกณฑ์ราศีของน้องมายหรือเปล่าเนาะ ไปด้วย
มาค่ะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ก็จบการละครคุณธรรมของเราไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะพี่หมอว่าในคอนเทนต์สัปดาห์นี้นะคะ ราศีไหนค่ะ ที่ทำอะไรก็เฮงไปซะทุกอย่าง และราศีไหนทำอะไรก็ดูที่จะติดขัดไปซะทุกเรื่องค่ะ มาพี่หมอดูให้ที
มา เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ จะเริ่มจากราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์จะเฮงจะปังมากๆเลย ทำอะไรก็ขาขึ้น
อืม ได้เลยค่ะ
นะคะอ่ะ หยิบมาสามราศีก่อนนะ
ใช่ ย้ำผู้ชมนะขาขึ้นไม่ได้ขึ้นมาก่ายหน้าผากนะพี่หมอนะ คือขาขึ้นแบบทำอะไรก็เฮงก็ปังไง
อ่าขึ้นมาแล้วนะคะ
เออ
ราศีแรกเลยค่ะ ราศีเมษค่ะ
อืม
ราศีที่สองนะคะ ราศีตุลค่ะ แล้วก็ราศีที่สาม ราศีกรกฎค่ะ
อ่าสามราศีนี้จำเอาไว้นะว่าคุณคือ เออเขาเรียกว่านะราศีที่เฮง แต่ว่ารอดู
ค่ะ
detail รอดู detail เดี๋ยวเราไปหาอีกสามราศีที่ไม่เลิศก่อน
อ่า โอเค แล้วอีกสามราศีนะคะ ที่น่าเห็นใจเนาะว่าจะเป็นราศีที่ทำอะไรก็อาจจะมีอุปสรรคติดขัดค่อนข้างเยอะนะคะ ได้แก่ราศีมีนนะคะ ราศีธนูค่ะ แล้วก็ราศีพฤษภค่ะ
อืม โดยราศีที่เราหยิบมาทั้งหมดนี้พี่หมอ
ค่ะ
เราดูตามโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าในส่วนของโหราศาสตร์ไทยกับสากลดูยังไง แนะนำให้ search พี่พี่ครูได้เลยนะคะ พี่ครูมีแจ้งแน่นอน มันจะนับไม่เหมือนกันนะทุกคน
ค่ะ
มันจะมีคาบเกี่ยวบางๆนิดนึง
อืม
ต่อได้เลยค่ะพี่หมอ เราดู detail กันดีกว่า
โอเค มาดูกันที่ detail ของราศีที่จะปังมากๆนะคะ ทำอะไรก็ขึ้นก็เฮงเนาะ โอ้ โอเคค่ะ สามใบนี้ที่ขึ้นมานะคะ ที่เห็นตรงหน้านะ ต้องบอกเลยว่าเขาเฮงแล้วก็เลิศจริงๆนะคะ เพราะมายต้องบอกก่อนเลยนะว่าจากก่อนหน้านะคะ สามราศีนี้เนาะ อาจจะมีช่วงแน่นอนนะคะ ที่ไม่ค่อยเป็นใจซะเลยกับชีวิตนะ ใน
อืม
เรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับ เอ่อ การผิดใจอะไรในเรื่องของคน การสูญเสียความเสียใจ แต่หลังจากนี้นะคะ ช่วงนับจากนี้ไปนะ จะเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ หมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงว่าถ้าเขามีความตั้งใจที่จะทำสิ่งใดนะ มีเกณฑ์ว่าจะรุ่งค่ะ
อืม อันเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเงิน
อืม ใช่ ใช่
อันเนี้ยขาขึ้นคือทุกเรื่องจะสามารถสัมผัสได้เลยว่ามันดีขึ้นจริงๆอ่ะ
ใช่ ต้องบอกเลยว่าเป็นส่วนหนึ่งนะ
อืม
อาจจะเป็นแรงฮึดใหม่ๆบางอย่างจากสามราศีนี้
อืม
แล้วก็ไพ่ขึ้นไพ่พระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างหนุนนำ
วิเลิศ แต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้ละกันใช้คำว่าถ้าก่อนหน้านี้ใครที่รู้สึกว่าไม่ไม่เลิศเลยอะทำอะไรติดขัดลองดูลองดูของเดือนนี้ก่อนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ใช่
ต้องต้องแจ้งอย่างนี้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นแบบเป็นกราฟอย่างนี้เลยแต่แน่นอนว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน
อืม
แต่ถ้าเกิดดีขึ้นเรื่องอะไรให้คอมเมนต์บอกหน่อย
ใช่
พวกเราจะได้รู้นะ
นะคะ เสริมอีกนิดนึงนะคะ มันอาจจะเป็นในเชิงหมายถึงว่าสิ่งก่อนหน้านั้นอะไรที่มันไม่เข้าทางกับเรา
อืม อืม
ต้องเหมือนกับเป็นการให้ถูกเคลียร์ออกไปจากชีวิตอะค่ะ เพื่อที่ได้เปิดรับสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นนั่นเอง
อื ม บางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ พี่หมอ คุยกับคนคนหนึ่งอยู่
อ่า
สักพักเดือนนี้เลิกคุย ไม่เห็นจะใช่เลยที่บอกว่าจะดีขึ้น
<chuckles>
เอาบางทีที่ออกไปดีนะคะน่ะ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องได้
นะคะเราอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้น รอดูสิ่งที่จะได้กลับมาก่อน
ใช่ใช่
ไม่แน่จะได้หนุ่มตีตาขีดกลับมาความต้องการส่วนตัว
<chuckles> อ้าว ทีนี้มาดูสามราศีที่เราต้องเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยเนาะ
ไปค่ะ ค่ะ
อ่ะ ดูสิว่าจะมีความติดขัดอะไรยังไงเนาะ
เป็นกำลังใจ
เออ เป็นกำลังใจ
คำพูดน่ารักมากบอกเป็นกำลังใจให้
<chuckles> โอเคค่ะ
ก็อาจจะไม่แย่
ใช่ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย คือทรงภาพรวม มันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ โอ้ หวั่นใจขนาดนั้น ทุกอย่างแย่ไปหมดไม่ใช่นะคะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าโอเค มันก็อาจจะไม่ได้แบบราบรื่น
มันไม่โฟลว์อ่ะ
ใช่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือ อ่ะ สมมติมีความตั้งใจทำสิ่งใด มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นในเชิงของการมีคู่แข่งเยอะ
อืม
อืม หรืออาจจะ เอ่อ ไปตกภาวะของการที่เจอคนใหญ่คนโตที่อาจจะมีอำนาจเหนือกว่า แต่เหมือนกับไม่ได้อยู่ข้างเราสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค น้องไมค์พอจะเข้าใจแล้ว พี่หมออาจจะแบบสื่อประมาณแบบว่า ไม่ใช่มันจะไม่สำเร็จนะในเรื่องที่อยากจะทำ
ใช
แต่เพียงแค่ระหว่างทางมันจะติดขัดอะ
่ ใช
จนบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าว่าทำไมมันถึงไม่ราบรื่นเลยทำไมมันถึงแบบ
่ ใช่ค่ะ
ไม่โฟลเลยทำอะไรก็ติดไปหมด แต่ว่าอยากให้สามราศีเนี้ยอย่าเพิ่งท้อแท้นะทุกคน
อืม
ไม่ได้แปลว่ามันจะแบบทำอันนู้นก็ไม่ได้ทำอันนี้ก็ไม่ดี มันสำเร็จได้แต่เพียงแค่ว่ามันต้องใช้ความอดทนหรือเปล่าพี่หมอความอดทนและเข้าใจ
ใช่ อาจจะต้องเรียกว่าอาจเป็นช่วงทดสอบก็ได้นะในการพิสูจน์ตัวเรา
อ่า บทเรียนเพราะฉะนั้นนะคะ
ความแน่วแน่ของเรา
ใช่สามราศีนี้ใจเย็นๆใจเย็นแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้กับมันเยอะๆแล้วดวงคนเรามันเปลี่ยนตลอดหลักๆอยู่ที่การกระทำอยู่แล้วนะคะทุกคนคะแล้วก็คลิปที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะคะมีระยะเวลาคำทำนายแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งไปเครียดหรือไปซีเรียสกับมันเยอะนะคะคลิปนี้ออกอากาศวันไหนให้นับบวกไปอีกหนึ่งเดือนค่ะคำทำนายจะมีอายุเท่านั้นเลยนะคะทุกคน
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
ทีนี้อยากรู้ว่าแล้วที่หนึ่งของแต่ละฝั่งคืออะไร
อืม
ขอที่ดีที่สุดที่เลิศที่สุดและที่อาจจะยังนะ
อา ได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ เอ่อ ราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะเฮงจะเลิศสุดๆเลยนะคะ อะไรก็ เอ่อ เรียกได้ว่าได้รับการ support ที่ดีรอบด้านนะ
อืม
ได้แก่ราศีกรกฎค่ะ
กรกฎค่ะคือที่หนึ่งที่กำลังมาแรงเลยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แนวโน้มราศีที่จะต้องรับมือใช่
ติดขัดที่สุดอืม
สักหน่อย
ใช้คำว่ารับมือหนักที่สุดละ
ใช่ค่ะ
ไม่แย่ไม่แย่แต่รับมือหนักหน่อย
ก็ดูจะเป็นราศีมีน
อืมนะคะ
อืม
คือของน้องไมค์ถ้านับสากลน่ะมันเมษไงนับไทยแล้วมันมีนอืมแต่ไม่เป็นไรก็ดีค่ะพี่หมอชีวิตคนเราควรมีบททดสอบแต่อย่าเยอะเกิน
ใช่ อา
<laughs> มันมันหนักอ่ะนะคะอ่ะชาวราศีมีนระวังตัวกันเอาไว้เฉยๆนะระวังไว้เตรียมรับแรงกระแทกเตรียมรับมือ
อืม
แต่เราอย่าไปกลัวใช้คำว่าแค่ตั้งรับให้ดีพี่หมอ
ใช่ค่ะ มีพลังใจไว้ก่อน
ถ้าเรากลัวถ้าเรากลัวไม่กล้าทำอ่ะพี่หมอถ้าเรากลัวมันจะเกิดการแบบอยู่อย่างนี้ใช้คำว่าเตรียมรับมือละกันนะคะและพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับมันค่ะพี่หมอทีเนี้ยเราแบบว่าเราก็มีของมาแบบแนะนำไง
ค่ะ อืม
คือลูกค้าเนี่ยที่ดูอยู่เอาแล้วทายอินปิดคลิปแล้วขายแต่ว่าไม่ได้ขายของตัวเองนะแต่ว่าเป็นวิธีแนะนำเพิ่มเติมคือนอกจากเรื่องดวงแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนล่ะน้องมายเชื่อเลยวัยรุ่นส่วนใหญ่ชอบหินมงคล
ค่ะ อืม
เออพลังของหินอย่างเงี้ยเชื่อว่าหลายคนน่ะรู้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีพลังของหินเรื่องอะไรบ้างคะพี่หมอที่แบบเกื้อหนุนเราได้บ้าง
ค่ะ อืม ถ้าเอาที่เจาะเลยนะคะ ในการส่งเสริมความเฮงความปังนะคะ ครบเครื่องครบด้านนะ ต้องหินซิทรินเลยค่ะ
อืมช่วยเรื่องอะไรอ่ะพี่หมอคือน้องเขาแบบสวยนะแต่ไม่รู้ความหมาย
อืม อ่ะ สำหรับซิทรินนะคะ ก็คือแน่นอนจะส่งเสริมนะในเรื่องของบารมีนะคะ แล้วก็ความเฮงความปังนะ
อืม
ในเชิงของการทำมาค้าขายหรือเจรจาอะไรเนี่ย เหมือนกับมาพร้อมกับความมีสง่าราศีความน่าเชื่อถือนะคะ
อ่า
แล้วก็เด่นด้วยนะในเรื่องของการเงินการทอง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เฮงอยู่แล้วใส่ก็ไม่แน่อาจจะเฮงเฮงขึ้นไป
ก็ยิ่งใช่ค่ะ
ใครนะคะที่ทำอะไรก็ดูจะขัดหูขัดตาทุกอย่างลองดูอะไรหลายอย่างก็อาจจะดีขึ้น
ค่ะ
ทุกคนเราไม่ได้แนะนำให้งมงายนะ มันเป็นแบบว่าอีกศาสตร์หนึ่งที่แนะนำเอาไว้ ถ้าหลายคนเนี่ยสังเกตถ้าใครเชื่อเรื่องหินนะเขาใส่ยันข้อศอกนะพี่หมอ เขาใส่ยาวมาถึงนี่เลยนะ
ค่ะ ใส่เป็นแฟชั่นไปแล้วค่ะ
โซะถึงนี่เลยถูกต้องใส่เป็นแบบคือถึงศอกจริงๆ
มงคลเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นนะลองไปหาซื้อมาใส่สักเส้นก็ได้
<chuckles>
อย่าง BangkokGolds ของเราก็มีแต่ไม่ต้องซื้อกับเราก็ได้ เพราะว่าหินมงคลเนี่ยเรื่องของหินเนี่ยจริงๆแล้วมีขายทั่วไป แต่ของเราอะถ้าซื้อกับเราเราก็แนะนำเพราะว่าเราเป็นร้านทองที่น่าเชื่อถืออยู่เป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจได้ว่าหินแท้แน่นอนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของคอนเทนต์ในอาทิตย์นี้นะคะว่าราศีไหนค่ะที่มีเกณฑ์ที่จะเฮงเป็นพิเศษและราศีไหนค่ะที่ช่วงนี้ทำอะไรก็อยู่ติดขัดไปทุกอย่างค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะน้องไมค์และพี่หมอไมค์นะคะต้องขอฝากทุกคนค่ะกดใจกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะคะ
แล้วก็ทุกการติดตามของคุณนะคะ คือกำลังใจให้เราแบ่งปันเรื่องราวดีๆจากดวงดาวค่ะ
พฤหัสหน้านะคะในอาทิตย์ต่อไปจะเป็นหัวข้อคอนเทนต์อะไรอยากฝากให้ทุกคนนะคะกดติดตามรอชมกันไว้ด้วยนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูจนจบคลิปค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ